โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องต๋อง เลิฟโรบ็อค นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในแมป Grow a Garden นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสคริปต์ตัวนี้นะครับ ของค่าย Speed Hub นะนะครับ ก็ Grow a Garden ก็มีอัปเดตใหม่มาพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนทำอีเวนต์ใหม่มาด้วยนะครับ ถ้าเราจะเล่นกิจกรรมนะครับ ให้เรามาที่หน้าตรงนี้นะ กดตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ติ๊กคำว่า instant collect นะครับ แล้วก็ stop collect it backpack is full max นะครับ กดตรงนี้นะ กดไปเลย แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรง other ตรงนี้นะครับ ให้กดไปนะครับ auto collect all food นะครับ กดไปนะ นี่เห็นไหมมันก็จะขึ้นอย่างนี้เลยครับ ต่อมานะครับ กดตรงนี้ auto นะครับ แล้วก็มาที่ Goon Event ครับ กดตรงนี้ auto submit all food นะครับปึ๊บ เห็นไหม มันก็จะใส่พวกผลไม้ลงลงในหม้อให้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนของตรงนี้นะครับ ก็เวลาที่กิจกรรมตรงนี้มานะครับ ทุกคนก็สามารถมาติ๊กตรงนี้ได้นะ นี่สองอันนี้ แล้วก็จะ give พวกต้นไม้ที่เกี่ยวกับฮาโลวีนนะครับ แล้วก็เหมือนแบบที่ติด mutation นะครับ มันก็จะ give ให้นะครับ มันก็จะ give ให้ตัวเจ้าฟักทองนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนสคริปต์ตัวนี้นะครับ ก็สามารถตั้งซื้อของได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนนะ ก็มากดที่ Shop Goon Event ครับ นี่นะ ตรง Select Spooky Seed นะครับ นี่นะ ทุกคนก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาเมล็ดอะไรบ้างนะครับ เห็นไหม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพวกเมล็ดนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไข่นะครับผม นี่นะ ก็สามารถเลือกได้นะว่าจะเอาไข่อะไรครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกของตกแต่งนะครับ โอเคนะ โอเคนะครับผมก็มีประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าสคริปต์ตัวนี้นะครับ ของค่าย Speed ครับนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะแจกไว้ให้ใต้ข้างล่างคลิปนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ